มันบ่แม่นธรรมดาเด้นี่
เออหัวเบ้อเร่อ
พูดอ่ะ
นี่มังกรแดง
อันนี้อันนี้
อันนี้มังกรเจ็ด
พันธุ์อะไรฮะ
อัน
มังกรเหมือนกัน
เจ้ามังเจ้ามังกรจะ
เกล็ดมังกร
จ้าเจ็ดมังกร
ไอ้นี่มังกรแดงแกมังกร
มังกรแดงใช่ไหมเมื่อกี้มังกรขาวเหรอ
จ้ามังกรขาว
อืมมีสองพัน
อือหือนี่ดูหัวนี่
เบิ่งนู่นน่ะ
เจ๊
เออ
สุดยอดเลยอะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ยยาวด้วยเนี่ย
บอ เงาแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อึด อึด
ไม่ใช่
นี่นี่นี่ขนาด
ฮะ
แค่สามเดือนนี่
นี้ยังไม่สุดเลย
อื
สองสามสามเดือนสี่เดือนเอง
ม
บ่เออ
ถ้าเจ็ดเดือนพร้อมมาพร้อม
จักซ้ำใด
เจ๊ดูนี่ยังไม่สุดเลยเนี่ย
พร้อมจะเป็นยังไง
คุณน่ะบอไปเถอะ
ฉีดนาโนอย่างเดียวฉีด
โอ้น่าภูมิใจ
ฉีดนาโนอย่างเดียว
ทุกวันเสาร์
เนาะ
ได้นี่
ทุกวันเสาร์ฉีดนาโน
อืม
บอ
สุดยอดเลยอะ
อืม
ทุกวันเสาร์ต้องฉีดนาโน
มันมันยังอีกไกลพุ่นน่ะ
นี่ยังไม่สุดเลยเนี่ยยังอีกไกลเลยนะเจ๊
โอ้มันยาวมาก
อืม
ยาว
นี่มังกรแดง
อันนี้เพิ่งสี่เดือนเนี่ยเนี่ยเอา
อันนี้ก็อันนี้
ไล่โหลดแม่นสี่เดือนโหลด
อันนี้เล็กเองเนี่ยอันนี้ไม่ท่วมหัวเลยดูหัวดิ
อืมนี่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 
พุ่นน่ะ
นี่นี่เจ๊
ป๊าดตัว
อือหือหัวใหญ่จริง
นี่ข้างล่างยังมีอยู่ด้วยเนี่ย
ๆเนี่ยนี่
นี่หัวใหญ่นะพ่อนะ
เออ
นี่ใหญ่นี่ใหญ่เหมือนกันนะขนาด
หัวล่างนี่
พุ่นน่ะป๊าดตัวต้นน้อยๆนี่แม่ฮะ
ขนาดนี้
พ่อเพีย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
หาหัวมาเกิด
ฮะ พ่อ
อืม
อื
มาดูทางนี้ดูหน่อย
ม
หาหัวมาเกิด
พุ่นน่ะพ่อ
อือหือหัวมันเลยเนี่ย
พี่มา มันคือหัวมันเสมอกันเหมือนได้ตีนเห็นไหม
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ป้า ทั่วหัวมันเสมอกันไปหมดเลยเด่น
กินนาโนอย่างเดียว
โอ้แต่หัวใหญ่จริงๆนะ
เออป้า
เสมอกันเดี้ยเลยเจ๊
ตะกี้ดินไม่ร่วนนะ
ไม่
ครับ
ดินแข็งนะ
ลำ ลำไม่ถึงนี่ก้อยเลย
จ้า
เดี๋ยวนี้ดิน
ลำลำแรกมัน
มึงโดนรับนิดเดียวนี่นะ
แข็ง
อือหือ
เนี่ย
ดูลำต้นนิดเดียวเองนะครับลำต้นน้อยแต่
ลำต้นนิดเดียวแต่ว่ามันแตก
แต่ตะกี้ตัดไม่ได้ตัดยาวนะตัดทำนี่หนึ่ง
หัวมัน ใหญ่โตมหาศาลเลย
จ้ะโอ้โหแต่หัวใหญ่จริงแล้วเสมอกันด้วยเจ๊ยาว
พอ
เบิ่งดูน่ะเห็นบ่พูดน่ะ
ด้วย
สองชั้น
อืมสองชั้น
เสียบเสียบลงนิดเดียว
ไม่ไปไหนแล้วเนาะสามสี่สิบตันเนี่ยสบายสบาย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
บ่ไม่ต้องไปไหนเลยเพี่ยเบิ่งดูพี่มาดเบิ่งดู
อือหือ
มาเบิ่งดูมันอ้อมหัวได้จักต้นเนี่ย
จังหวัดจังหวัดกาญจนบุรีก็ดูแล้วขนาดจังหวัดกาญจนบุรีต้นฉบับเหมือนกันนะ
เนี่ยเบิ่งดู
อื
มาดูแล้ว
มาดูแล้วต้น
ม
มาดูแล้ว
ต่อไป
เพี่ย
อืม
ไอ
บ้านของพ่อประทวนกับเจ๊หมวยนี่จะเป็นต้นแบบแล้วล่ะผมว่านะ
เบิ่งดูเพี่ย เบิ่งดูน่ะอยากให้อยากให้อันพ่อใหญ่อันหยังก็คือมามาแม่มามาเบิ่งอีกแม่
เนาะ
พี่ทรงกฎพี่ทรงกฎ
พ่อใหญ่ทรงกฎเลยแม่เพี่ยไป
อือหือนี่
เบิ่งดู
ขนาดต้นเนี่ย
พอเวลาแกสองเดือนแกจะมาหาคนมาดู
พูดน่ะ
ต้นจะแค่นี้เนาะ
นี่แม่นี่แม่มันว่ามัน
อืม
อือ
หลายหัวได้
ลำ
หือ
เจ้าเบิ่งด้วยอ่ะ
ไม่ลำแรกนะลำนิดเดียว
นะ
ดูลำต้นนะครับลำต้นนิดเดียว
เองไม่ถึงนี้ถึงนี้ก้อยเลย
นี่แม่เบิ่งดูนับนับเบิ่งดู
เองนะ ลำต้นไม่ไม่ใหญ่ไม่โตลำต้น
ลำแรกนิดเดียวพอ
หนึ่งสองสาม
น้อยแต่ดูหัวของมัน
จะมาแตก
สี่ห้า
กับลำต้น
สมบูรณ์
หกเจ็ดแปดเก้า
แตกต่างกันมาก
สิบ
อันนี้อันเดียวกันเก้า
บอบอได้
ประมาณยังไม่ท่วมหัวเลยแค่สามเดือน
สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามหัว
สิบสามหัวโอ้สิบสามหัวก็มาใช่
เบิ่งดู
ดูความสูงของลำต้นนะครับ
สิบสามหัวนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเอานี่ซ้ำนี่
ทางใต้น่าจะมีอีก
เนาะเจ๊นะ
เบิ่งดู
อื
มันต้องมี
ม
อันนี้แน่ๆมันต้นน้อยด้วยนี่นี่เบิ่งดู
มันมีอีก ต้นน้อยแต่ให้หัวผลิตเยอะเนาะ
อืม
เออ
ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย
แล้วดูตรงเดี๋ยวหมดละเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งต้นใดก็คือกันหมดเบิ่งดูน่ะ
นั่น นั่นอะ
เนาะ
พูดถึงว่าเนาะ
เออ
โอ้ขนาดต้นเดียวนะเนี่ยต้นน้อยนะเนี่ยเจ๊
สงสัยขุดต้องใช้คนขุดต้องใช้คน แหกเอาละรถขุดเงินเสียหายหมด
แต่ว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็เดี๋ยวหั
ไม่ได้หรอก
อืมเสียหัวเสียหายหมด
วนั่นหมดเลยพี่เออหัวเสียหายหมดเลยล่ะ
ช่วงนี้ใช้คนขุดก่อน
ใช้คนขุดเอา
ถ้าจะไปประกวดต้องต้อง
แต่ได้อยู่แล้วเนี่ยของ
ไม่กู้
เอ่อเอาไป
เจ๊เนี่ยได้
กู้นี้ก็พยายามกู้ไปเรื่อย
โชว์ ต้องค่อยขุดให้ดี